สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้วิ่งไปที่5081นะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ88นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ88นะคะหลุดนะคะตัววิ่งมานะคะ ล่างนะคะ80นะคะก็เจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งมาเนาะ08นะคะ นอยพิเศษนะคะ49ก็มานะคะ49นะคะ ล่างนะคะ96นะคะแอดมินเอา95นะคะไม่ได้กลับหัวให้เนาะ ส่วนนอยปกตินะคะ44นะคะจะไม่เข้านะคะ ล่างนะคะ08นะคะก็มา2เด้งเนาะตารางกำลังวันของเรานะคะ นอย VIP นะคะ37นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง39 93ก็หลุดไปนะคะสรุปเข้ามา1นอยนะคะ มานอยพิเศษมาล่างเนาะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 0 4 3 9 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นของแอดมินก็จะมีนะคะ มี98นะคะ09 54 97 32 10 00 นะคะ แล้วก็ 70 ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 84 95 43 นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะเป็น 99 11 77 นะคะ แล้วก็ 88 เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 43 10 54 นะคะ 98 แล้วก็ 88 เนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า